นี่คือของสมนาคุณ ที่เราเตรียมไว้ตอบแทนครอบครัว The Ghost Radio อยากได้ใช่ไหมล่ะ ก่อนอื่นไปตรวจสอบเงื่อนไขของการได้รับของสมนาคุณกันเลย อันดับแรกต้องแน่ใจก่อนว่า คุณได้เป็นสมาชิกของ The Ghost Radio เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเมื่อเป็นสมาชิกหรือแฟนตัวยงอย่างต่อเนื่อง จนได้รับป้ายการันตีของแฟนตัวยงเป็นแบบนี้ ซึ่งการจะได้ป้ายนี้ ง่ายๆ ก็คือเป็นแฟนตัวยงของเรามามากกว่า 6 เดือนเป็นต้นไป จากนั้นถ่ายภาพหน้าจอช่องของคุณ และภาพหลักฐานการเป็นสมาชิก แล้วส่งมาที่ Line @theghostradio เข้าแอปพลิเคชัน Line กดเพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์ @theghostradio แล้วส่งภาพที่มีป้ายการันตีของคุณ พร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับ เพียงเท่านี้ แฟนตัวยงอย่างคุณ ก็แค่นั่งรอชิวๆอยู่ที่บ้าน เราจะทำการจัดส่งไปให้ถึงมือ รีบไปตรวจสอบสิทธิ์ของคุณก่อนที่จะตกเทรนด์